สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
สำหรับช่วงแรกของรายการนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการปฏิบัติงาน ตามแผนการขับเคลื่อนงานด้านมวลชน กอรมน ปีพุทธศักราช 2555 ค่ะ ซึ่งผู้ที่มาฝึกนั้นก็ล้วนเป็นประชาชนที่มีจิตอาสาจากหลายจังหวัด สมัครใจเข้ามาฝึกอบรมเพื่อความมั่นคงของชาติ ตลอด 5 วัน 4 คืนที่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 9 ค่ะภารกิจในการฝึกครั้งนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ โครงการปฏิบัติงานตามแผนการขับเคลื่อนมวลชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับสมัครประชาชนทุกสาขาอาชีพ จำนวน 200 ชีวิต ที่เลื่อมใสในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อความมั่นคงของชาติ หลักสูตรจัดตั้งทบทวนไทยอาสาป้องกันชาติ รุ่นที่ 2/2555 ณ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมปกป้องเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตลอดจนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ
มาจากจังหวัดสงขลาเราอยู่ในเขตพื้นที่ภาคใต้ด้วยอยากจะบอกตอบ คนในพื้นที่นะคะเพราะว่าคนในพื้นที่นี้เขาก็รักชาติมากนะแต่ว่าเพียงแต่โอกาสในการที่จะแสดงออกน้อยเนื่องจากว่าภัยคุกคามเยอะอยากให้ทุกคนที่จะทำอะไรเพื่อประเทศชาติได้สักอย่างหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมากแค่เป็นผู้ช่วยเฝ้าระวังหรือว่าพบเห็นเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีก็ช่วยกันเตือนภัยกันเข้ามา
สำหรับเนื้อหาในการอบรมนั้น ผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับทราบประวัติศาสตร์ชาติไทย ผ่านทางวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ตลอดจนการศึกษาดูงานณอุทยานประวัติศาสตร์สงคราม9ทัพ ซึ่งทำให้ผู้เข้าร่วมอบรมตระหนักถึงความรักชาติที่บรรพชนได้เสียสละไว้ รวมถึงการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่กองพันทหารราบที่ 9 และศูนย์การเรียนรู้ค่ายสุรศรีจังหวัดทหารบกกาญจนบุรีค่ะ
เมืองไทยของเราเป็นไทยได้ทุกวันนี้ก็เพราะมหากษัตริย์ที่กอบกู้บ้านเมืองมา อันนี้คือข้อแรก ข้อที่2ก็คือโครงการของท่านต่างๆ ก็คือท่านทำเพื่อเรา เราต้องเผยแพร่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการฝนเทียม โครงการเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าจะเป็นการเกษตรอีกหลายอย่างที่ท่านคิดไว้ล่วงหน้า เพียงแต่ว่าให้เราประชาชนชาวไทยเดินตามท่านเท่านั้นเอง
ไม่เพียงเนื้อหาทางด้านประวัติศาสตร์เท่านั้นนะคะ ผู้เข้าร่วมอบรมยังได้รับการฝึกปรับปรุงลักษณะผู้นำทางทหาร และบุคคลท่ามือเปล่า การฝึกความอดทนด้วยการเดินทางไกล รวมถึงได้รับความรู้สำหรับการดำรงชีพในป่า ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ
ที่ได้ความรู้ไปจากการอบรมทสพชเนี่ยนะฮะก็จะไป แนะนำลูกน้องในส่วนของที่ประกอบทุกกิจกรรมเกี่ยวกับการสาธารณะเนี่ยนะฮะให้เข้าใจถึงอะไรมากขึ้น โดยใช้ส่วนที่เราได้จากตรงนี้และนอกเหนือจากที่เรามีอยู่ไปค้าเข้ากันเพื่อให้การปฏิบัติงานให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
และเมื่อการฝึกอบรมหลักสูตรเข้มข้น 5 วัน 4 คืนเสร็จสิ้นลงนะคะพลโทจิรเดชสิทธิประณีต ผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ปิดโครงการ พร้อมมอบประกาศนียบัตรและให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมอบรมทุกคนค่ะ
ไทยอาสาป้องกันชาติ เช่นในอดีต ที่ได้เสียสละ ร่างกายชีวิตเลือดเนื้อในการปกป้องประเทศชาติของเราให้มีความสุขความเจริญอยู่ดีมีดีมีสุขตลอดจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นผมขอฝากในการที่จะ ช่วยกันนะครับ ปกป้องรักษาความมั่นคงของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดของการฝึกหนักเหล่านี้ก็ปกป้องไว้ซึ่งสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติค่ะ รวมถึงเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการป้องกันปัญหาภัยคุกคาม ที่กระทบต่อความมั่นคง และบรรเทาสาธารณภัยให้กับท้องถิ่นของตนเองด้วยค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5